สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมที่ 2.2 การเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ วันนี้เราจะมีการทดสอบว่า พลังงานลมสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้จริงหรือเปล่านะคะ โดยวันนี้เราจะมีอุปกรณ์ก็คือเราจะมีใบพัดสำเร็จรูปตัวนี้นะคะ ซึ่งใบพัดสำเร็จรูปตัวนี้เนี่ยเราจะต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กนะคะ เป็นตัว generator ขนาดเล็กที่เราเนี่ยจะมี ข้อต่อตรงนี้นะคะ สังเกต นะคะ และมันจะมีหลอด LED นะคะ หรือไดโอดเปล่งแสงนะคะ ที่เราจะต่อเข้ากับ ขั้วบวกขั้วลบด้านหลังนะคะของตัว generator ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติครูต่อนะคะครูก็จะต่อเข้าขั้วบวกเข้ากับขั้วบวกขั้วลบเข้ากับขั้วลบนะคะ สังเกตว่ามันจะมีข้อต่อนะคะให้เสียบเข้าไป แล้วก็ครูก็จะงอตัวไดโอดตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวก้านของมัน พอครูต่ออย่างนี้นะคะ แน่นอนด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราต่อตัวใบพัดที่เป็นพลาสติกนะคะ ต่อเข้ากับแกนนะคะ แกนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งแกนตรงนี้นะคะ ถ้าใบพัดหมุนแกนก็จะหมุนด้วย ซึ่งตรงนี้ทุกคนอาจจะเห็นมือว่าครูหมุนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะต่อเข้าอุปกรณ์ตรงนี้ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่เราจะทำการใช้การทดสอบเรื่องของ พลังงานลมก็คือ ไดร์เป่าผมนะคะ วันนี้ครูเลือกใช้ไดร์เป่าผมของ ฟิลิปนะคะยี่ห้อรุ่น Dry Care Essential Ionic นะคะ ซึ่งจะมี พลังงาน ก็คือพลังของแรงลมนะคะอยู่ที่ 2,100 วัตต์ ซึ่งจะกินไฟเพียงแค่ 1,600 วัตต์ ซึ่งตัวนี้ที่เอามาใช้จะมีความแรงลม 2 ระดับนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการทดลองวันนี้นะคะ ครูจะใช้ การ ดูเรื่องของพลังงานลมนะคะ ค่ะ การวางเซตอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือเราจะมีไดร์เป่าผมจากเมื่อกี้บอกสเปคไปแล้วนะคะ เราก็จะมีการตั้งนะคะ ให้ระยะห่างของไดร์เป่าผมกับใบพัดนะคะ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ โดยเราจะมี ตัวของไดโอดเปล่งแสงนะคะ ก็จะมีระยะห่างกับฉากนะคะ ฉากตรงนี้ครูใช้กระดาษสีขาวธรรมดา ครูมีระยะห่างอยู่ 10 เซนเท่ากันนะคะ สังเกตนะตอนนี้ระยะห่างจากไดร์เป่าผมถึงใบพัดพลาสติกนะคะ 10 เซน ตัวไดโอดเปล่งแสงห่างจากฉากรับสีขาวตัวนี้ก็ 10 เซนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าครู เปิดเครื่องไดร์เป่าผมนะคะ มี 2 ระดับก็คือระดับที่ 1 กับระดับที่ 2 เราจะมาดูว่าไดโอดเปล่งแสงนั้นสว่างหรือไม่ วิธีการที่ช่วยในการทดลองนี้ก็คือครูจะมีฉาก เราจะมาดูว่าความสว่างบนฉากเนี่ยมันสว่างมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองดูที่ระดับที่ 1 กันเลยนะคะ ตอนนี้ครูเปิดที่ ความแรงลมที่ระดับที่1นะคะ ดูนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูอาจจะมีการช่วยกระดิกใบพัดนิดหนึ่ง ทุกคนลองสังเกตนะคะ ความสว่างของหลอด ไดโอดเปล่งแสงนะคะ ดูตรงที่วงของตรงฉากรับนะคะ ความสว่างจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้คือความสว่างของไดโอดเปล่งแสงหรือหลอดไฟ LED ของตัวความแรงลมของไดร์เป่าผมเบอร์1นะคะ นี่คือความสว่างให้เห็นตรงของหลอดไฟนะคะ และถ้าครูเพิ่มความแรงลมเป็นระดับที่2ทุกคนเห็นความสว่างของตัวของที่ฉากรับไหม เห็นนะคะ นี่คือความสว่างของหลอดไฟ LED ของพัดลมเบอร์2นะคะ ความแรงลมเบอร์2ของไดร์เป่าผม นี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะคะ ความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวแปรยังคงเท่าเดิมเลย 10 เซนเท่าเดิม ระยะห่างจากฉากก็ 10 เซนเท่าเดิมนะคะ